โอ้ยหนาวชะมัดเลยบ้านขยะแม่งก็โหแถวนี้ไม่ค่อยจะมีไฟเลยเนี่ยมืดขนาดนี้เชียวโหตอนกลางคืนอุ้ยยังหนาวเลยถึงยังวะเนี่ยเคียวยาฮัจุยเคียวยาอยู่บ้านเปล่า
เคยครับ ใครเรียกครับ
โอ้ยทำไมบ้านนายมืดขนาดนี้วะเนี่ยเหมือนไม่จ่ายค่าไฟเลยทางนี้
อ๋อทางนู้นเหรอทำไมเข้าประตูหลังอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยหนาวเพื่อนเร็วๆๆๆอุ้ย
เดี๋ยวมึงหนาวขนาดใส่ชุดนี้มาเลยเลย
ทำไมอ่ะชุดฉันก็ยืมชุดพ่อมาเนี่ยมันคือชุดอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้โหแต่งเปิดโตนี่ชุดแต่งเปิดโต
ชุด โอ้ยหนาวชะมัดเลยเพื่อนชิวทำไมไม่เปิดไฟอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้เขามีอะไรกันเนี่ยเฮ้ยบ้านไฟบ้านแถวนี้มืดมากเลย
ฉัน ดูหนังผีเขาเปิดไฟกันละ
ไม่ใช่เอาหรอใช่เข้าใจถึงบ้านว่าบ้านนายอาจจะแบบเออว่ะนี่เอานี่ไปแผ่นซีดีที่นายบอกให้ฉันไปเช่ามาเนี่ยเฮ้ยหนาวชะมัดมันคือหนังผีเหรอเนี่ย
ใช่ <laughs> ใช่แล้ว
โอเคงั้นขอกลับก่อนแล้วกันนะเจอกันเพื่อนเฮ้ยหนาวชะมัด
เพื่อนรัก
ทำไม
ใครบอกว่ากูจะดูคนเดียว
โอ้ยนี่นายชวนฉันดูด้วยเนี่ยเฮ้ย
แน่นอนกูไม่ดูหนังผีคนเดียวอยู่แล้ว
หนาวเลย รีบรีบดูรีบจบก็ได้ไม่เกี่ยวกับอะไรอ่ะเฮ้ยหนาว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 
ไม่รู้เห็นมันเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรสักอย่างได้มั้ง
โอ้ ผู้หญิงแปลกๆเหรอผู้หญิงผีปะเนี่ยเอางี้ลองใส่แผ่นเลยเพื่อน
ใส่
โอ้ยจะน่ากลัวไหมวะเนี่ย
ครับ Official
เฮ้ยเนี่ยเพื่อนมันเหมือนในเกม Minecraft เลยปะเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยนี่ไง
ใช่ไหม
มันมาเจอแล้วมันเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยโอ้โหแขนโคตรยาว
ไอผีตัวนี้เหรอที่นายบอกฉันเนี่ยไอเสื้อม่วงๆเนี่ยนะ
ใช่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 
อุ้ยน่ากลัวดูรอยยิ้มมาดิอุ้ยแล้วเขาจะรอดไหมวะเนี่ยขอให้เขารอดนะเว้ย
อุ้ย เออ มันมีของแล้วปะวะ
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันอะโอ้ยน่ากลัวจัด โอ้ยตอนจบนี่คือแบบโหมันมากันเป็น10เลยเพื่อนฉันเพิ่งรู้มันมีหลายล่าขนาดนี้โอ้น่ากลัวเฮ้ยเอางี้ไหมเพิ่งตี2เองอะเราเล่นเกมสักชั่วโมงไหมลงมอดไอ้ที่เราเพิ่งดูหนังไปเนี่ยเอาไปลงใน Minecraft บ้างแล้วลองเล่นกันดู
น่าสนใจไปดิ
เอาไหมเอาไหม มาลองดูกันหน่อยดีกว่าไปเล่นสักแป๊บเพื่อชีวิตจะได้แจ่มใสขึ้นไปเพื่อน
ได้ได้ละ เข้าเลย
เทเอาเลยนะเข้าเกมไปนะลง mod กันเลยลง
เข้าเลยครับ
mod ผีเจนนี่ เฮ้ยเคียมันอยู่ทางซ้ายเพื่อนมันอยู่ทางซ้าย
ซ้ายอ่ะนี่กูมีปืนกูลองมัดปืนมา
เอาปืนยิงเลยเพื่อนนี่ไงคิดว่าเท่เฮ้ยเคียมาอีก10ตัวโอ้ยเพียบเลยแขนยังยาวแขนยังยาว
ปิ้ว ปิ้วนี่ อ้าวเจอบาซูก้ากู ปิ้ว
โอ้โหเหนื่อยแล้วว่ะเพื่อนโอเคเอางี้ไหมเดี๋ยวเราตื่นมาเราค่อยเล่นกันต่อเล่นไปชั่วโมงครึ่งก็สนุกเหมือนกันนะเอางี้เปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วก็ตื่นมาเล่นตอนเช้าไหม
ก็ดีนะ เฮ้ย เขารู้ผู้ชายจริงๆเขาไม่รอหรอก
โอ้โห บอกไม่นอนนอนกลนคนแรกโอเคงั้นนอนกันดีกว่าเดี๋ยวเขาตื่นมาเล่นเปิดคอมทิ้งไว้อย่างนี้แหละโอ้ยนอนก่อนได้เปรียบ เฮ้ยใครมาสะกิดอะไรวะเนี่ยคนกำลังจะหลับจะนอน อะไรอ่ะ
อะไรแซมมี่
เขียวเขียวยะเขียวเขียวยะ
อะไรเฮ้ย
ช่วยด้วยเพื่อน
แซมมี่นั่นมันตัวอะไรอะแซมมี่
ตัวอะไรเนี่ย ยา โอ้ยคิวทำไมมันอึดอัดจังเลยวะเนี่ยคิวยะเขียวตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้วเขียวตื่นแล้ว
ขออีก 5 นาที
ไม่ได้ตื่นแล้วเพื่อนตื่นแล้ว
ตื่นก็ได้อะไรวะ
เราอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ว่า
ทำไมจู่ๆนายจำเรื่องก่อนหน้านี้ได้ไหมก่อนที่เราจะสลบไปเหมือนมีผู้หญิงปริศนาแขนยาว สองข้างเสื้อม่วงตาแดง ปากดำกว้างๆ
ปากกว้างๆ แขนยาวๆ
หรือว่าเจนนี่เดี๋ยวเจนนี่มันจะมีจริงได้ยังไงวะเพื่อนเราก็
แต่มันมีจริงแล้วไงที่เราเจอไงเมื่อกี้
หรือว่า มอดผีสิงเราเปิดคอมทิ้งไว้มันก็เลยออกคอมมาออกทีวีมาอะไรงี้ป่ะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เหรอโอ้โห
มันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วปะวะ
แล้วเราโดนขังอยู่ที่ไหนเนี่ยเพื่อนมันจะขังเราเพื่อเป็นอาหารในวันต่อไปมันกำลังจะจับเรากิน
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยด้วยครับขอเป็นคนนะครับไม่ใช่ผี
ขอคน
โอ้ย แกเรา เขียนี่ไงนายตะโกนไงว่าขอช่วยด้วยมันก็เลยมาแล้วนะ
มันจะช่วยเรามันช่วยแดก
อย่าเพิ่งหิวเลยนะครับอย่าเพิ่งหิวเลยนะครับขอร้องละ ไปเถอะพี่ รอแกล้งหลับชิบหายแล้วเพื่อนมันเป็นรั้วเลยว่ะเราออกไปไม่ได้อะเดี๋ยวนะ
รอมือออกไปนี่ออกมาเด้อ
เพีย นี่ซ้ายมือนี่มันมีจุดที่รอยซ่อมต่ออยู่ต่อซ่อมอ่ะรอยซ่อมรอยซ่อมบ้านนี่แหละเราลองขุดไหมเฮ้ยขุดได้
อะไร อ๋อ โอเค ลองดูโอ้ยไม้มันอ่อนเหรอ
ไม้อ่อนไม้อ่อนเหมือนมันเหมือนบ้านหลังนี้มันจะพังมันบ้านหมาปะเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่ด้วยเหมือนมันจะพังเหมือนมันจะพังแล้วมันก็เขาน่าซ่อมไว้อะไปเลยเพื่อนที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยมืดชะมัดเลยอะ
บ้านหมา รีบหาทางออกกันเพื่อน
ใช่มืดมากเราต้องหาทางออกใช่ที่นี่เหมือนจะเป็น รั้วฟาร์มไก่เหรอเพื่อนหรืออะไรอะ
เหมือนจะฟาร์มม้านะ
ฟาร์มม้าก็เป็นไปได้เราต้องรีบหาทางออกก่อนที่มันจะเจอเราแล้ว
ชิบหาย
ชิบหายแล้วโอ้โห
มันรู้แล้วมันรู้นี้
เกียร์หนีแล้วเพื่อน
แขนแม่งโคตรยาวเลย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยทางนี้ ฉันว่าไปได้ไหมไม่ไปลองไปดูก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไปได้โชคไปได้
เร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมาโอ้ย
วิ่งอยู่
แม่งเอ้ยแขนอย่างยาวเลยโอ้ยแล้วกรงเล็บมือมันนี่อย่างแบบเล็บอย่างยาวฉันบอกเลยถ้าเราโดนจับทีนี้โดนฉีกแน่นอนเป็นชิ้นๆโอ้ย
แล้วมันจับเรามาที่นี่ทำไมวะ
ฉันก็ไม่รู้เฮ้ยตอนนี้มีคนด้วย ใครก็ช่วยด้วยครับอ้าวชุดปลอมดิแม่งเฮ้ย
คนอ่ะ
ไม่ใช่คนเพื่อนมีท่ออะไรบางอย่างด้วยเราต้องหาอะไรมาแงะมางัดเลยเพื่อนหาเร็วเฮ้ยเกียร์เกียร์เกียร์
โอ๊ย พออะไรวะ แต่เนี่ย จะมีเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
อ้อมไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายฝั่งนี้ตามมาตามมาแม่งเอ้ยฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตายเฮ้ย
ไปซ้ายโอเค ฉันก็ยังไม่อยากตายฉันก็ยังไม่อยากตาย
นี่เฮ้ยเกียร์เข้าแบบนี้นี่มาเร็ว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 เผื่อมีอาวุธอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเกียร์มันตามมาพาดูดิ
โอเค
เฮ้ยมันน่าตามมาเร็วๆนี่แหละเพื่อนมาเร็วเข้ามา เข้ามา เข้ามาแบบนี้ก่อนเข้ามาแบบนี้ก่อน รอมันไปรอมันไปโอ้ยตรงนี้มีกล่องอะไรด้วยอ่ะ กุญแจอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ข้างบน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 
เก็บไว้เก็บไว้ฉันจะตายแล้วเพื่อนจะไปไม่ได้
เราต้องรีบขึ้นข้างบนครับพี่
ไม่ได้ โอ้ยได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ฉันมีอากาศหายใจอยู่นิดนึง
ฉันจะตายแล้ว
ฉันกำลังดูอยู่มันไปยังอ่ะเอาดูดิ ฉันกำลังดูอยู่เหมือนมันจะไปแล้วนะครับมันไปแล้วไปแล้ว
ฉันอยู่นี่
เฮ้ยแค่นั้นอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบน
ฉัน ด้านล่างรอดแล้วปลอดภัยเจอกันฝั่งเจอกันด้านล่างเพื่อนมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะไปไหนแล้ววะไม่รู้แต่ว่าฉันรอกุญแจนี่ไปเปิดตรงไอ้ท่อเมื่อกี้ดูวะอาจจะรอดก็ได้นะเว้ยมาเร็ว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 
โอเคเพื่อน รอกูกดรอกูด้วยรอกูด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลองกุญแจตรงนี้ไปเปิดตรงที่มีท่อตรงนี้ไงเปิดได้ป่าวะขอได้เถอะเปิดเฮ้ยได้จริงด้วยขยับมาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วก่อนที่มันจะมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงตรงนี้มีรูพอดีเลยมาลงมาลงมา
โอเคโอเค ไปไปไป
สวยปิดได้ป่ะปิดได้ป่ะ ปิดเลยมันจะไม่ลงมาโอเคแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าถ้าเราเจออะไรด้านล่างเรากลับไปได้นะเออใช่ไหมเถอะไม่คงไม่เจออะไรหรอกไปเร็ว
ไปได้ โอ้ขาขาว อ้าว
โอ้ยข้าวหลบดิเต็มไปหมดเลย
ทางออกทางออกทางออก
อะไรเหลืองอะเพื่อนเหลืองหนึ่ง
เหลือสองอะไรไม่เกี่ยว
ไม่รู้อะ เออไม่รู้เจอเหลืองกันไปเร็วไปเร็วไปเร็วอันนี้คืออะไรดำๆอะ
ชุบชุบชุบ
ตรงนี้มีรูดำๆด้วยไปเร็วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางออก
ชุบ ชุบ
โอเคสวยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โห
โอเค ชุบ
แย่แล้วแกขี่ม้าเร็วขี่ม้าเร็ว
อะไรอะไรกู ขี่มา
ด้านหลัง
เอาเชือกออกเอาเชือกออกยังเอาเชือกยัง
โอ้โห ออกแล้วออกแล้วออกแล้วกระโดดข้ามกระโดดข้ามเร็วโอ้ยชึบ
โอ้ย เร็วเร็วแบบนี้ฉันขี่ม้าไม่เป็นฉันขี่ม้าไม่เป็น
ได้ก็ขับม้าดูเร็วเร็วเร็วเอาเชือก
อุ้ย
ด้านหน้าน่ะถ้าสมมติจะให้มันไปข้างหน้าเราต้องตบเชือกให้มันไป
ต้องตบตูดมันไหม
ฮึบ ประมาณนั้นแค่ตบตูมันฮึบอุ้ยระวังหนามเพื่อนอุ้ยด้านล่างตรงนี้มีกับดักด้วยระวังเดินดีๆเดินดีๆมาเร็วอุ้ยในฟาร์มที่นี่มันมีอะไรแบบนี้ด้วยไหมเนี่ยระวังนะฮึบ
วาย โอเคโอเคโอเค หรือมันเป็นคนทำว้ายมันดักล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 ัก
โอ้ยชึบโอเค
วูวูบ
เดินดีๆขับดีๆขับดีๆชึบซ้ายหนึ่งได้อยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วอุ้ยหมาไม่เป็นไรนะลูกโอเคฮึบ
ฮึบ โอ้ย
โอเคได้อยู่
ฮึบ
ชึบโอเค
ฮึบ
ขยับไปเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
สวยเพื่อนมานี่ซิแซกซ้ายทีขวาที
ซ้าย ขวาดี
แค่ด้านหน้าคืออะไรอ่ะแย่แล้วนายหาอะไรมานี่นายไปเอารั้วข้างหน้ามารั้วไม้อ่ะ
รัวไหมโอเค
เร็ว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 
ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่องนี้มันมีตัวเลขให้ใส่เหรอเพื่อนหรือว่าตามไปช่วยฉันคิดเร็ว
ชึบมาแล้วกินแล้ว
มาเร็ว หรือว่าเราต้องใส่ป้ายทะเบียนรถแต่ละคันอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ลองทุกป้ายเลยฉันลองสีดำสีชมพูนะ
3451 3451ไม่ได้ฉันลองสีแล้ววะสีม่วง3451ไม่ใช่ว่ะอะไรนะ
6169 สีดำไม่ใช่
สีดำไม่ใช่อ่ะ2อะไรนะ2 2 9 1 2 2 9 1 2ไม่ใช่แดง
2912 3519
3519ไม่ใช่เร็วๆ 2791
2719
19พวิด สีเขียว
2719
สีเขียวคืออะไร2341
ได้ไหม
2 3ไม่ได้
ไม่ได้แล้วพี่มันจะเข้ามาแล้วเราต้องแอบนายไปแอบเราต้องไปแอบใต้รถก่อน
โอเคแต่รถเฮ้ยแต่มันไม่มีทางเลยนะเพื่อนไม่มีตัวเลขไหนถูกเลยอะ
ใช่ไหมฉัน
วายเจออะไร อุ้ยมาแล้วมาแล้ว อย่าไปอย่าไปโอ้ยแค่หาตัวเล็กเร็วเรากลับไปก็ไม่ได้เพื่อนเราปิดท่อระบายน้ำไปแล้วเมื่อกี้
ไอ้รถสีเขียวท้ายรถมันมีอะไรไม่รู้
สีเขียวเหรอ
ใช่
รอไอ้นางตัวร้ายไปก่อน โอเคโอเคสวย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 สีเขียวนี่มีกล่องด้วยมาเขียนว่า9591เร็ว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 9591
โอ้ติด
9591มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว959ถูกต้องเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไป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 
ติดโอเค
อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่รู้ว่าเพื่อนไปก่อนเลยก่อนที่มันตามมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป ทางออก เร็วอุโมงค์
ไปแล้วโว้ย
ฮ่าฮ่าบ๊ายบายนะ
ทางที่ดีคือทางตรงเฮ้ยไปเว้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอ้ยรอดแล้วเว้ย ไม่
ไม่ทันไม่ทันโอเคสวย
ทัน
เฮ้ยคิวยะเราอยู่ไหนวะเพื่อน
ร้อนร้อน
ทำไมรู้สึก
ร้อนมากเลยวะ
ร้อนจังเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวยะ
โดนมัดนะโดนมัดนะ
เอ้ย เอ้ย เราโดนมัดแย่แล้วเพื่อนเราจะโดนต้มไหมเนี่ย
ปล่อย เลิกตายเป็น
เอ้ยไปนะ
คนยากแล้ว
รู้สึกว่า มือฉันสามารถไปได้ แก้เชือกก่อนฉันรู้สึกว่าฉันแก้เชือกได้อยู่
ฉันจะตายแล้ว
ไปนึง ฉันกำลังลองไม่นึงเพื่อนกำลังลอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคีย ได้แล้วเดี๋ยวฉันช่วยมาดิมาดิหันดีหันดี โอ้ยดี
ช่วยด้วย
ว่าเชือกฉันมัดไม่ค่อยแน่นออกมามาสวย
ดิ
ออกมาเพื่อนลงมาลงมาลงมา
โอเค
สวยสวย โอเคเพื่อนต่อไปเราหาทางออกเฮ้ยมีศพคนด้วยอุ้ยมันจับ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
เราย่างแน่เลยเมื่อกี้แต่ดีว่าเราตื่นก่อนแย่แล้วที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเอาไปดีวะ
อ๋อเลยผ่าทางออก
ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ว่ะแม่งเอ้ยผีนางร้ายบ้าแล้วที่เขาพอมาที่ฆ่าแกให้ดูเลยแต่ว่า
อย่าไปท้ามันเดี๋ยวโผล่มา
เออว่ะลืมไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ามันเก่งนี่ว่ะฉันลืมไปมันเก่งมากโอ้ยแกด้านหลังด้านหลัง
แหว
มันตามฉันมาแล้วมันตามฉันมาแล้วช่วยด้วย
บ เมื่อกี้เห็นกองอะไรด้วยกองอะไรด้วย
ช่วยด้วยใช่ใช่กองเหมือนยางเหมือนกันช่วยด้วย
อ๋อทางนี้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 ผีทางนี้ผีนะไปดูกล่องนะจะดูให้
ฉันเห็นไหมฉันเห็นไหมมันตามนายปะ
มาแล้ว
ไม่รู้ใต้บ้านมั้งฉันได้เสียงมันอยู่
นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
โอเคสวยสวยจับไอ้นายรอมานะกล่องอะไรวะ
ในกล่องมีอะไรเพื่อนในกล่องมีอะไร
ในกล่องมี sniper
มีอะไรนะ
มีปืน sniper
มี creeper นี่ไม่ได้เล่นไมค์ครับเพื่อน
sniper ปืนเอางี้
อะไร
นายล่อไว้เดี๋ยวฉันยิงเองล่อไว้ล่อไว้
โอเค
โอ้ย
เลย
เราต้องห้ามพลาดนะเนี่ย เอ้ยไม่โดน โอเคเดี๋ยวล่อไปนะ
รออยู่รออยู่รออยู่
ไม่โดน ล่อดีล่อดีฉันเหลืออีกโอ้เหลืออะไรแม็กอยู่
สามีฉันจะเดินไปแนวตรงยืนไปแนวตรง
โอเคโดนไหมไม่โดนแค่มาแถวนี้แถวนี้ใกล้ใกล้ใกล้โอ้ยกระสุนหมดไปหนึ่งกระสุนหมดกระสุนหมดอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
กระสุนหมดแล้วตอนนี้
เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา
ซ้ายฟึบฟึบฟึบจุกจุก
โอเคโอเค โดน
ไม่โดนโดนเหรอ
ไม่โดนเหรอ โดนไหมไม่โดนขอซ้ายอีกขอซ้ายอีก
กูล็อกแม่งเลย สามี
นายล็อกขาไว้ได้ไหมเพื่อน
จะให้กูจับขามันแล้วมันจะวิ่งโดนกูเหรอ
นายต้องหันไปทางนึงอะหันไป
โอเค
จับเลยจับไว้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 
ปุ๊บ
โดนสวย
ตายจ้า
โอ้ยกว่าจะจับได้อุ้ยได้ล็อกโคตรเก่งเลยว่ะ
ไงฉันเรียนซูโม่มาเอาไม่
เฮียหันหลังดิ
อะไร
รอยเล็บ เธอไม่ใช่แผลมึงไม่เจ็บเหรอ
กูลื่นอ่ะเมื่อกี้
อ้าวฉันว่านายโดนเล็บมันเอานายลื่นเหรอ
แผลถลก
โถ่เอ้ย เฮียพอนายปะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่พ่อกู
แล้วเราออกที่นี่ยังไงอะเพื่อน
ไม่รู้มันมีทางอยู่หรือเปล่า
น่าจะมีทางไปหาทางออกดีกว่าไป
โอเค
แม่งเอ้ยเกือบโดนย่างเป็นไก่แล้วไง